คืออย่างที่เราเคยคุยกันแล้วคนก็จะพูดว่ามันจะนำไปสู่รัฐประหารอันนี้คือความกลัวของคนกลุ่มหนึ่งหรือเป็นการที่จะป้ายว่าการชุมนุมมันอาจจะนำไปสู่อันนี้ทีนี้เนี่ยถ้าจริงๆลึกๆเนี่ยหลายครั้งเนี่ยอาจารย์การชุมนุมมันจำเป็นที่ต้องไปจบลงด้วยการรัฐประหารเสมอไปหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสิทธิ์ที่ทำได้ หรือมันควรจะทำได้ไม่ใช่ว่าพอชุมนุมปั๊บโดนทุกครั้งเลยว่าเนี่ยกำลังเรียกกวักมือเรียกทหารกวักมือเรียกการรัฐประหารออกมาอาจารย์
คนเนี่ยก็ไปเอาสถิติอย่างที่พูดเพียงแค่ 2-3 ครั้งแล้วก็
ครับ
เหมือนกับที่พูดช้างกับเบียร์หรือพูดกับ
<laughs>
สิงคโปร์กับคาสิโนนั่นแหละ
ครับครับ
เพราะเขาเห็นว่า หลังพันธมิตรชุมนุม จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกันเลยพันธมิตรเนี่ยจบแล้วแล้วก็มีรัฐประหารเกิดขึ้นบิ๊กบัง
อืม ครับ
พอมาอีกครั้งหนึ่งกปปส. ชุมนุมแล้วก็มีรัฐประหาร พอบอก2 ครั้งก็เลยบอกเห็นไหมเพราะชุมนุมมีรัฐประหารชุมนุมมีรัฐประหารเพราะฉะนั้นชุมนุมก็จะมีรัฐประหาร ถ้าผมบอกคุณต่อว่า แล้วก่อนที่จะมีพันธมิตรเนี่ยมีการชุมนุมไหม
อืม
มีการชุมนุมเพราะมีรัฐประหารเลยมีการชุมนุม คือพฤษภาธมิฬใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
มีรัฐประหารปี34
23 กุมภาพันธ์ 2534นะผมจะจำแม่นนิดนึงเพราะมันปีที่เราเป็นนักศึกษาก็เลยจะ ค่อนข้างแม่น
ตอนนั้นใครเป็นนายกครับ
พลเอกชาติชายโดนรัฐประหารบนเครื่องบินครับโดยพลอากาศเอกเกษตรโรจนนิน
แล้วเสื้อครับ
ล็อกตัวบนเครื่องบินแล้วก็พลเอกสุนทรคงสมพงศ์ผบสสตอนนั้นแล้วก็มีพลเอกสุจินดาคราประยูรผบทบ ครับหลังจากนั้นก็คือหลังจากมีการยุบสภาเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีการตั้งพรรคสามัคคีธรรมมาแล้วก็มีการพูดถึงการสืบทอดอำนาจแล้วนำมาสู่การเลือกพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรีมันจึงนำมาสู่การชุมนุม
โอเค ชุมนุม
ครับ
พลตรีจำลองศรีเมืองชุมนุม
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีนักศึกษาแล้วก็มีประชาชน
ใช่ครับ
ตกลง ถ้ามีรัฐประหารก็มีชุมนุมได้ไม่ใช่ว่ามีชุมนุมจึงมีรัฐประหาร
อืม
อะไรมันคนละเรื่องกันเลยมันเห็นไหมครับ ก่อนหน้านั้นมีชุมนุมไหมครับ
ก็14ตุลาใช่ไหมอาจารย์ถ้าดูจริงๆมันก็ไปพันใช่2516ครับ
14 ตุลามีชุมนุม ชุมนุมเกิดจากอะไรครับ14 ตุลา ก็เกิดจาก
ก็ สืบทอดอำนาจเหมือนกันการอยู่ในอำนาจนาน
สืบทอดอำนาจ
ครับแล้วก็มีการจับ
การอยู่ในอำนาจของ
ผู้นำนักศึกษาใช่ไหมอาจารย์ครับ
แล้วในที่สุดก็คนเนี่ยมันอึดอัดมาตลอดพอถึงจุดหนึ่ง ร่างรัฐธรรมนูญก็ไม่เสร็จสักทีจะเลือกตั้งก็ไม่เลือกเพราะฉะนั้นคนก็เลย
มาราธอนมากเป็น10ปีร่างรัฐธรรมนูญ
ผมก็เคยอยู่ในช่วงนั้นกับเขาแล้วผมก็ไปชุมนุมผมก็เป็นคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่อยู่หามรุ่งหามค่ำอยู่ที่หน้าสวนจิตวันที่13ตุลาถึง 14ตุลา
อืม
เพราะฉะนั้น อะไรคือเหตุอะไรคือผลล่ะถ้าอย่างนั้น
อืม
มันไม่เกี่ยวชุมนุมเนี่ยมันมาจากความรู้สึกของคน ที่รู้สึกว่าบ้านเมืองมีปัญหาเขาจึงมาชุมนุม
อืมอืม
คุณไปดูถูกประชาชนมากนะที่บอกว่าประชาชนชุมนุมเพราะมีเบื้องหลังมีแกนนำที่มีใครอยู่เบื้องหลังประชาชนแม่งโง่เป็นควายที่มาชุมนุมเนี่ยผมคิดว่า มันสรุปงั้นไม่ได้ทุกชุมนุม
ครับ
แล้วก็บอกว่าชุมนุมจะต้องมีการจ้างแล้วก็มีคนตอนนั้นก็จะมีนะครับที่ออกมาบอกว่าเนี่ย เขาเลี่ยอะไรหรือเขาให้คนบริจาคการชุมนุมครั้งนี้เพื่อที่จะไปแจกมาคนชุมนุมหัวละพัน คือคนเนี่ยมันดูถูกประชาชนว่าประชาชนเนี่ยมันคิด ที่จะลุกขึ้นเพื่อจะชี้ว่าบ้านเมืองมีปัญหาเนี่ย
อืมอืม
เราทำไม่ได้แล้วมันกลายเป็นมีเบื้องหลังดังนั้น ถ้างั้นต่อไป ไหนๆคุณหยิบตรงนี้ คุณรู้ไหมว่าตอนที่เรา ศาลโลกกำลังพิจารณาเรื่องปราสาทพระวิหาร
อืมอืม
ถามว่ามีชุมนุมไหมครับ
มีครับ
และมีรัฐประหารไหมครับ ไม่เกี่ยวเลย
เออ ไม่เกี่ยวกันครับ
ไม่เกี่ยวเลยตอนนั้น ประเทศไทยมีการชุมนุมและให้จ่ายให้บริจาคกันเพื่อจะไปสู้ศาลโลกกันคนละกี่บาท
อืมอืม
ตอนนั้นนะผมเด็กมากๆเลย
คนละ บาทมั้งถ้าผมเคยคุยกับคุณครูท่านหนึ่งโรงเรียนสตรีวิทย์ตอนไปทำรายการเนี่ย ตอนนี้น่าจะเกษียณแล้วท่านก็พูดว่าท่านโตมาในยุคที่โดนเรี่ยราย น่าจะคนละบาทแล้วให้หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นทนายความไปสู้ใน ศาลโลก
มีรัฐประหารไหมครับ <laughs> เอาละเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะชี้ให้คุณเห็นว่ามันตื้นถ้าวิเคราะห์อย่างนั้นดู observation 2 ครั้งแล้วก็ไปสรุปนะครับ
ครับ
คราวนี้ถ้าจะบอกว่าการชุมนุมเนี่ยมีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ถามว่าจริงไหม มันต้องมีแกนนำมันต้อง
อืม
มีผู้ประสานงานชัวร์เรื่องการชุมนุม คุณจะไล่จากอดีตมาไหมว่าใครเป็นผู้ประสานงาน
มันต้องมีการบริหารจัดการถูกไหมอาจารย์เพราะไม่งั้นโอ้โหคนมารวมกันอยู่เยอะๆใครถ้าไม่งั้นก็จะโอ้โหวุ่นวายน่าดูเลยฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องการชุมนุมของเราเนี่ยจึงต่างกันกับของอเมริกาและของต่างหลายประเทศที่เขาไม่มีบริหารจัดการและคุณจะเห็นว่ามันมากันนะแล้วมันก็กลายเป็น
เนี่ย ครับ
ทุบกระจกเอาของ
อืม
เวลาชุมนุมทีไรมักจะเกิดไลออดมักจะเกิดเผารถยนต์ทุบกระจกเอาลักสินค้าที่อยู่ตามร้านค้า
ครับ อืมอืม ร้านขายครับอืม
โดยเฉพาะแบรนด์เนมใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็เห็นอยู่ตอนที่เผาโอ้น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> อันนั้นครับอาจารย์
แต่ถามว่าของไทยเนี่ย
นะ
มันไม่ค่อยมีอย่างนั้นเว้นแต่การชุมนุมที่นำโดย อยู่เบื้องหลังโดยทักษิณใช่ไหม
ครับ
พี่น้อง ถ้ามีเสียงปืนผมจะเข้าไปทันที
อ่าอ่า
เผาไปเลยพี่น้องเผาไปเลยผมรับผิดชอบเอง ไอ้เต้นใช่ไหม
ใช่ แล้วก็องค์ประกอบ3ประการใช่ไหมอาจารย์น้ำมัน อะไรทั้งหลายเนี่ยนั่นแหละมันพูดการพูดจาเนี่ยมันนำไปสู่ความรุนแรงได้ครับ
อลิสมันที่บอกว่าถ้ามีน้ำมันมีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะผมก็ขี้เกียจรื้อฟื้น
ครับ ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไม่มีเลยใช่ไหม